ว่ากันด้วยเรื่องของ TOPS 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 คืออะไร Top อะไร Top เจริญ เอ้ย ไม่ใช่ Top Secret เอ้ย ไม่ใช่ Top Thailand เอ้ยก็ยังไม่ใช่แล้ว Top อะไรนะ อ๋อ Top Alliance เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวข้อมูลต่างๆ ที่ผมสรุปมาได้ในปัจจุบันที่อยู่ในช่วง patch 2.1 กันเลยนะครับ TOPS คือองค์กรอะไร Top Enterprise Union หรือสหภาพวิสาหกิจ TOPS เป็นองค์กรเอกชนที่ทรงอิทธิพลที่สุดใน New Eridu ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการคัดเลือกและรวบรวมบริษัทต่างๆ เพื่อยกระดับมาตรฐานทางธุรกิจให้ก้าวไปสู่จุดสูงสุด โดยกระบวนการการคัดเลือกนั้นไม่ได้มองแค่คุณภาพ แต่ยังรวมถึงศักยภาพในการเป็นผู้นำและสร้างความเปลี่ยนแปลงในตลาดอีกด้วย ต่อไปเราจะพูดถึงองค์กรและบริษัทต่างๆ ที่เข้าร่วมในเครือของ TOPS จากข้อมูลที่ได้มาในปัจจุบัน ย้ำนะครับว่ายังมีอีกหลายบริษัทที่อยู่ในเครือของ TOPS และยังไม่ได้รับการเปิดเผย โดยจะเริ่มจาก Top Alliance หรือชื่อเต็มก็คือ The Outstanding Paragons Alliance หรือกลุ่มสหพันธมิตร TOPS หรือในชื่อไทยสหพันธ์กลุ่มสุดยอดนายทุน โดยมีหัวหอกคือ Top Enterprise Union รวมถึงบริษัทต่างๆ อีกมากมาย โดยผมจะเล่าเฉพาะข้อมูลในปัจจุบันที่ได้รับการยืนยันแล้วว่ามีบริษัทอะไรบ้างที่อยู่ในสหพันธ์ของ TOPS แต่ก่อนอื่นเรามาเกริ่นกันก่อนว่า Top Alliance คืออะไร สหพันธ์กลุ่มสุดยอดนายทุน หรือเรียกสั้นๆว่า Top Alliance คือกลุ่มสหพันธมิตรขององค์กรที่มีอิทธิพลและมีอำนาจทางการเงินมากที่สุดใน New Eridu พวกเขาคือคู่แข่งตัวฉกาจของฝ่ายบริหารเมืองที่นำโดยตระกูลเมฟลาเวอร์ที่มีอิทธิพลอย่างมากในการดำเนินงานทุกด้านของเมือง แม้จะมีชื่อเสียงที่ไม่ดีในกลุ่มชาวเมือง แต่ TOPS ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของการการันตีคุณภาพ เลยทำให้บริษัทต่างๆ ต่างต้องการที่จะเข้าร่วมกับ TOPS เป็นอย่างมาก สมาชิกจะถูกคัดเลือกอย่างเข้มงวด และหากองค์กรนั้นมีศักยภาพลดลง ก็จะถูกขับไล่ออกจากสหพันธ์ โดยไม่คำนึงถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานที่มีส่วนร่วมมาด้วยกัน พูดง่ายๆ ก็คือตัดสัมพันธ์ได้ง่ายๆ ถ้าไร้ประโยชน์ ต่อไปจะเป็นข้อมูลปัจจุบันเกี่ยวกับองค์กรและบริษัทที่เข้าร่วมกับ TOPS นะครับ โดยจะเริ่มจาก 1. High Ambition Corporation Corporate นั่นแหละ คือหนึ่งในบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีการดำเนินงานหลากหลายทาง หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Diversify Company เครือบริษัท โดย High Ambition Corp มีหน่วยงานย่อยที่หลากหลาย เช่น หน่วยงานทางด้านสถาบันและโรงเรียน นำโดย High Ambition Academy โดยมีโรงเรียนสตรีเซเลสเทียอยู่ในเครือ และด้านการเงิน High Ambition Financial ต่อมาด้านประกันภัย High Ambition Insurance และด้านความบันเทิง High Ambition Entertainment มาต่อกันที่บริษัทเซนต์ลีนที่เน้นธุรกิจด้านอาหารและของใช้ประจำวัน บริษัทต่อไปคือโจนาธานกรุ๊ปโดยแยกย่อยออกมาเป็นโจนาธานคอนโซเทียมหรือสมาคมโจนาธาน ซึ่งควบคุมธุรกิจหลักที่เกี่ยวกับอีเทอร์และเน้นทำงานในด้านอุตสาหกรรมทางด้านสุขภาพและการแพทย์ โดยมีอุตสาหกรรม 2 อุตสาหกรรมหลักๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีได้แก่โจนาธานเมดิคอลที่เกี่ยวกับด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์และการให้บริการด้านการแพทย์ และ 2 JC ฟาร์มาซี ที่เกี่ยวข้องกับร้านขายยาและเวชภัณฑ์ที่เราเห็นได้ตามมุมเมืองของนิวอิริดู บริษัทต่อมาคือ ทรีเกตคอร์ป โดยมีบริษัทแยกย่อยออกเป็น 3 ธุรกิจ และทำงานในหลากหลายอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมหนัก โดยมีกลุ่มธุรกิจที่ 1 คือ ทรีเกต อินดัสทรี ชื่อนี้บ่งบอกถึงความเป็นบริษัทอุตสาหกรรมในวงกว้าง และกลุ่มธุรกิจที่2 ทรีเกต มิลิเทอรี่เทค นั้นเน้นไปที่เทคโนโลยีทางการทหาร กลุ่มธุรกิจที่3 ทรีเกต คอนสตรัคชั่น นั้นเน้นที่ธุรกิจด้านการก่อสร้าง และบริษัทต่อไปคือบริษัท ลัตตี้ชิพ บริษัทนี้ยังไม่รู้อะไรมาก รู้แค่ว่าบริษัทนี้ทำเกี่ยวกับเหมืองแร่ เหมือนบริษัทที่ผมกำลังจะพูดถัดไปต่อจากนี้อย่างโพเชลูเม็ก ซึ่งเป็นบริษัทเหมืองแร่ขนาดใหญ่ที่อุตสาหกรรมการผลิตหลักตั้งอยู่ที่คาบสมุทรเว่ยเฟย โดยการขุดหาแร่โพเชลูมเป็นหลัก แต่ก็เหมือนจะมีแร่อื่นด้วย แล้วแร่โพเชลูมคืออะไร งั้นเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ สั้นๆนะ แร่นี้เป็นวัตถุที่มีความทนทานต่ออีเทอร์ค่อนข้างมาก ข้อมูลก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ เกี่ยวกับบริษัทนี้ ไปกันต่อเลยกับบริษัท อ่ะ ผมให้เดาครับว่าบริษัทต่อไปคือบริษัทอะไร ทุกคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีเลย ทุกคนเคยใช้งานผลิตภัณฑ์สิ่งประดิษฐ์ของบริษัทนี้ด้วย อ่ะ ผมให้ดูรูป รูปนี้คือรูปของบริษัทอะไรครับ อ่ะ เดาซิเดา อันแน่มองผิดใช่ไหม คิดว่ามองผิดปะ ลองขยี้ตาดูทีครับ ใช่แล้วครับ บริษัทที่จะพูดถึงต่อจากนี้ก็คือ บริษัท Marshall Group โดย Marshall Group นั้นเป็นบริษัทที่ผลิตแบงบู รวมถึงรับการฝึกอบรมและทำใบรับรองให้กับแบงบูตัวนั้นๆด้วย และยังมีอีก 2 ธุรกิจสุดท้ายที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี อย่างเช่น ร้านสะดวกซื้อ 141 และร้านคอฟคาเฟ่ของมาสเตอร์ตินของเรานั่นเอง ทั้งสองร้านนี้ก็ยังอยู่ในเครือของ TOPS เหมือนกัน จากข้อมูลที่ได้มานะ ซึ่งก็ยังผมแน่ใจแหละแล้วก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มน่าจะเป็นอีก faction หนึ่งครับ อย่างเช่นอย่างแคมปัส ผมว่าน่าจะเป็นฝ่ายแนวกองกำลังของทาง TOPS ที่มีความสามารถในระดับเดียวกับพวกตำรวจหรือทหารของฝั่งท่านนายกนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลในปัจจุบันนะ ข้อมูลของบริษัทที่ร่วมอยู่ในสหพันธ์กลุ่มสุดยอดนายทุนที่เปิดเผยมาในปัจจุบัน แต่มันก็ยังมีอีกหลายบริษัทเลยที่ผมยังไม่รู้ว่าบริษัทพวกนี้มันอยู่ใน TOPS ด้วยหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้เอามาใส่ไว้ และถ้าขาดตกหรือลืมอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครนึกได้ก็มาคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมตอบแน่นอนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ